หารายได้เสริมจาก Facebook Reel ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ไหนดี ลังเลใจมาก คอมเมนต์ก็เยอะเหลือเกินนะครับ ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำใน Facebook ส่วนตัวดี หรือจะทำในแฟนเพจ Facebook ดีกว่า วันนี้ผมจะมาให้คำตอบคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าจุดเด่นจุดดีจุดด้อย ทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็แฟนเพจเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นจุดเด่นและจุดด้อยบ้าง คุณผู้ชมจะได้เอาไปใช้ในการตัดสินใจนะครับ เริ่มต้นจาก Facebook ส่วนตัวก่อนเลยครับผม ข้อดีหลักๆเลยก็คือการเริ่มต้นสร้างวิดีโอสั้น หรือว่า Facebook Reel ผ่าน Facebook ส่วนตัวดีมันค่อนข้างเริ่มต้นได้ง่ายกว่าครับ ยอดวิวมันง่ายกว่า เพื่อนๆเราที่อยู่ใน Facebook เนี่ยอาจจะแวะเข้ามาดูเราอาจจะมาคอมเมนต์นะเห็นไหมเกิด engagement ขึ้นมาแล้ว engagement เกิดขึ้นอัลกอริทึมมันก็ดันนะยอดวิวช่วงเริ่มต้นมี นะมันเริ่มต้นได้ง่ายกว่าแต่ว่าข้อเสียเลยก็คือในเชิงธุรกิจนะครับ ผมเองเนี่ยทำธุรกิจผ่านทางระบบออนไลน์มาเนี่ยน่าจะราวๆประมาณเกือบๆสิบปีแล้ว สิ่งที่มองเห็นก็คือใน Facebook ส่วนตัวถ้าจะทำธุรกิจเนี่ยมันค่อนข้างยาก อันเนื่องมาจากว่า คนมาติดตามก็ยาก จะขยายให้กว้างก็ยาก นะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณจะทำเล่นๆไม่ไม่ได้เน้นรายได้ที่สูงมาก ไม่ได้เน้นเกี่ยวกับ business ในอนาคตนะครับทำแชร์กับเพื่อนดูกับเพื่อนเนี่ยก็ทำใน Facebook ส่วนตัวได้ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณต้องการจริงจัง คุณอยากจะทำมันเป็นรายได้ อยากจะให้มันเป็นแบบนอกจากไม่ไม่ใช่รายได้เสริมแล้วอะฉันอยากจะดันมันให้เป็นรายได้หลักเนี่ย แนะนำว่าเริ่มต้นในแฟนเพจดีกว่าครับ ข้อดีของการทำในแฟนเพจก็คือมันเหมาะสำหรับการทำธุรกิจมากกว่า แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปอ่าน ประกาศหลังบ้านของ Facebook ดีๆเนี่ยคุณจะพบว่าใน Facebook นะครับเขาจะดันการสร้างรายได้แฟนเพจที่มากกว่า แล้วก็ช่องดังๆหลายช่องเขาก็มักทำในแฟนเพจ คุณลองไปดูดีๆนะฮะเพราะฉะนั้นมันเอื้ออำนวยต่อธุรกิจมันเอื้อเอื้ออำนวยต่อการสร้างรายได้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นในแฟนเพจมันดีกว่า แต่ข้อเสียก็คือการเริ่มต้นในแฟนเพจ Facebook เนี่ยนะครับผมมันเริ่มต้นได้ยาก เนื่องจากว่า มันไม่ได้มีฐานผู้ติดตาม มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีฐานคนดูอะวิดีโอที่คนทำลงไปครั้งแรกเนี่ยปึ้ง คุณไปช่องเปิดใหม่ไม่ดันนะฮะ Facebook จะไม่ดันเขาจะดูก่อนนะคุณทำเล่นๆหรือเปล่าวะแต่ถ้าเกิดคุณทำไปสัก ห้าสิบ หกสิบ คลิปขึ้นมาเนี่ย Facebook ดูแล้วว่าเฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่ผู้เล่นแล้วนี่เอาจริงเอาจังนะทำอย่างสม่ำเสมอทำอย่างมีวินัยอัลกอริทึมก็โอเคพอคุณเริ่มทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะอ่ะโอเคจริงจังใช่ไหมอ่ะงั้นฉันดันให้หน่อยแล้วกันลองดูทีละขยักถ้าคลิปวิดีโอคุณดี นะขยักแรกเนี่ยไปสามร้อยวิวเนี่ยมันไปถึง แต่พอคุณดูแล้วเฮ้ยในสามร้อยวิวแรกมีการตอบสนองคนดูมีการคอมเมนต์มีการพูดคุยมีการกดแชร์ มันก็ดันขึ้นไปอีกนะ หลังจากที่มันดันทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็จะมีโอกาสเติบโตได้มากกว่าคนดูก็จะเป็นหมวดหมู่เดียวกันจัดหมวดหมู่ได้ง่ายกว่าในการทำคลิปวิดีโอนะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าจะหารายได้จริงจังนะครับผมใน Facebook Fanpage ดีกว่าครับสรุปก็คือถ้าทำ Facebook ส่วนตัว มันเหมาะกับการแชร์ให้เพื่อนดูขำๆถ่ายวอล์กเกี่ยวกับท่องเที่ยวของเราและเพื่อนดูอันนั้นเหมาะกว่า แต่ถ้าจะหารายได้แบบจริงจังนะครับ Facebook Fanpage ดีกว่าขยายได้ง่ายกว่าธุรกิจชอบมากกว่าสปอนเซอร์ชอบมากกว่า นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอ่ะน่าจะเคลียร์ชัดเจนนะครับก็ถ้าชื่นชอบข้อมูลแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับขวัญใจชาวบ้านนะครับมีข้อมูลดีๆมาเสิร์ฟในทุกๆวันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ